สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูการทดสอบ อธิบายการใช้งาน EA Impulse Color ตัวนี้นะครับ อันนี้ test ในเดือนพฤศจิกายนให้มันแตกให้เห็นนะครับว่า มันจะดีวิเศษแค่ไหนมันก็แตกได้นะครับ ถ้ามันผิดจังหวะขึ้นมาแล้วเราไม่แทรกแซงมันนะครับ ดูนะครับ พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเปิดมาปั๊บแล้วเราเปิด EA เลยปึ้งเห็นไหมครับ เหมือนเพื่อนๆรับไปแล้วก็เปิดเลยเป็นแบบนี้ตูมปั๊บแตกเลยได้นะครับ มันออก sell ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไม้ไม่ชนเลย ออก buy ไป ห้าสิบเจ็ด ไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ นี่ครับ sell หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไม้ไม่ชนเลยสักไม้เดียวก็ค้างอยู่ในนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นเทรนขึ้นไป sell มันเลยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่มาปิด sell ทิ้งก่อนที่มันจะติดลบนะครับ buy หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่เหลืออยู่เหลืออยู่ห้าสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ หนึ่งร้อยสิบหก ไม้ ชนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมว่าฝั่ง buy มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นขาขึ้น นะครับ ในเดือนนี้ขาขึ้น จุดอ่อนมันก็คือพอเวลาที่มันวิ่งลงมาตรงนี้นะครับ เราจะใช้เส้นเส้น อี เอ็ม เอ เส้นนี้นะครับ ห้า ตั้งค่าสีนี้ exponential ตรงนี้นะครับมันก็ตั้งไปตั้งค่านี้ แม้ไม่ตั้งอะไรเลย อี เอ มันก็ทำงานตามปกตินะครับ แต่เราตั้งไว้เพื่อเราดูเพื่อจะได้ช่วย อี เอ อีกแรงหนึ่งนะครับ ในจุดจุดอ่อน เงื่อนไขมันก็คือวิ่งลงเส้นเส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีแดงไม่เกี่ยวไม่ได้ใช้ อันนี้คือ สิบ นะครับ แต่เดี๋ยวจะไปสอนการตั้งค่าอีกทีนะครับ อี เอ จะสั่งเมื่อเส้นห้าเนี่ยวิ่งลงนะครับ วิ่งลงมาแท่งแม็กที่เป็นแท่งนะครับ ไม่ใช่เส้นสีแดงนะ เป็นแท่งจะต้อง ยืดลงไปลึกลงไปลึกลงไปกว่าแท่งก่อนหน้านะครับ อันนี้เตี้ยกว่านี่ลึกลงมากไปเรื่อยๆ เป็นภูเขาลงไปแบบนี้ ตรงกัน อันนี้วิ่งลง อันนี้ก็ยืดลง จะเป็นฝั่ง sell แท่งพวกนี้จะเป็นสีแดง แล้วก็แดงทั้งหมดด้วยนะครับ แท่งปัจจุบันแดง แท่งหลังก็จะแดงด้วย เพื่อเราจะเห็นง่าย เราเหลือบมาเห็นเป็นสีแดงเรารู้เลยครับว่ามันเป็น ฝั่งลง robot มันก็จะออกคำสั่ง sell ให้เราอยู่แล้ว ห้านาทีผ่านไปก็เช็คอีก ตรงอีกก็ออกอีก เช็คอีกตรงอีกนะครับ ออกอีก ถ้ามันไม่ได้เป็นขึ้นปรับ ไม่ได้เป็นช่วงที่มันเป็น sideway เนี่ย มันก็จะเป็นเทรนลงหรือขึ้นเท่านั้นนะครับ อี เอ ก็จะออกอยู่ฝั่งเดียว sell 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 ลงมานะครับ แต่อย่างเงี้ยเนี่ยมันยังมีปรับอยู่ไกลๆเห็นไหมครับ สลับขึ้นมาตรงนี้ มีสลับขึ้นมาตรงนี้ ทำให้มีสวิงตรงนี้มี buy อยู่ตรงนี้โดนด้วย เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เคลียร์ buy ตรงนี้ออกไปครับ เพราะตรงนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับ max อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ เขาซีก max ที่วิ่งลงดักมาจากข้างบนลงมาด้านล่างซีกนี้เนี่ย ซีกซ้ายตรงนี้เรียกซีกซ้ายนะครับ เป็นเป็นเงื่อนไขควรเล่นฝั่ง sell นะครับ พอเราเห็นมันเริ่มหดสั้นขึ้นไปแล้วกำลังจะขึ้นไปหาเส้นศูนย์มันก็จะวิ่งกลับขึ้นไปตั้งข้างบน ไม้ sell ที่มีอยู่ตรงนี้ทั้งหมดต้องเก็บถ้าไม่ชน ที พี เราต้องเก็บเองนะครับ ที พี ตั้งไว้ หนึ่งพัน จุดหลอด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเราไม่เก็บตรงนี้จะล้างพอร์ตแตกได้เห็นไหมครับแตกได้เลย run ไปสามวันแตกเห็นไหมครับ ตรงนี้ดีมากแต่ต้องการให้เห็นตรงนี้ว่าพอร์ตเนี่ย EA แม้จะเทพแค่ไหนก็แตกได้ครับ ตรงนี้มันจะออกฝั่ง buy ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ วิ่งไปเก็บไปได้เก้าร้อย แปดร้อยกว่าพอมาถึงตรงนี้มันลบไป หนึ่งพันหกร้อย กว่าที่มันติดอยู่ตรงนี้มันลบไป หนึ่งพันหกร้อย กว่าคือ หนึ่งสี่สามไม้ตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไอ้นี่วิ่งไปชน ที พี ก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมันเป็นฝั่ง buy เห็นไหมครับ จุดอ่อนของมันเมื่อมันลงมาตรงนี้ ไม้ที่ออกถึงตรงนี้เนี่ยจะไม่ชน ที พี อยู่แล้วแล้วก็จะติดลบเราต้องเคลียร์ทั้งหมด ไม่ใช่ปิดไม้ตรงนี้นะครับเคลียร์ทุกไม้เลยฝั่งนี้เราไม่เล่นแล้วฝั่ง sell จบแล้ว ทางนี้วิ่งขึ้นไปทีนี้เดี๋ยว robot จะออกฝั่ง buy ให้เมื่อตรงเงื่อนไขเห็นไหมครับเส้นเขียวเริ่มยกขึ้นแท่งเริ่มหดสั้นขึ้นก็จะเป็นหน้าฝั่ง buy ก็ปล่อยมันออกไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เราเริ่มเห็นมันงอออกข้างงอออกข้างตรงนี้เห็นไหมครับถ้าแท่งนี้เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองเก็บ buy ที่มีอยู่ทั้งหมดที่ยังไม่ชน ที พี นะครับชนแล้วมันจะเก็บให้เราเองอัตโนมัติ ที่มันไม่ชนอยู่ในพอร์ตตรงนี้เราเก็บทั้งหมดเลยด้วยการปิดมือกดกากบาทตรงแถวนี้เวลาออกไม้มาแถวนี้จะมี มีบอก บอกรายละเอียดแล้วก็มีช่องกากบาทให้อยู่เราก็กดปิดทิ้งเลยนะครับปิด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 เก็บให้หมดข้างล่างเนี้ยจะจะจะมีกำไรอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าเหรียญขึ้นไปห้าเนี่ยเจ็ดหกห้าไล่ไปอยู่อย่างนี้นะตรงนี้ก็ อาจจะติดลบนิดๆหน่อยๆ สองสามไม้ติดลบไม่เกิน สามถึงห้าเหรียญอยู่ประมาณนี้ไม่ควรลบมากเกินกว่านั้นนะครับเพราะตรงนี้แท่งนี้น่าจะเปลี่ยนสีแล้ว เราก็ปิดหมดงั้นนะสี่ห้าไม้ตรงนี้เนี่ยให้ลบไม้ละหนึ่ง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 ตรงนี้ก็ลบไปสี่ห้าเหรียญแต่ตรงนี้ที่บวกอยู่เกินห้าเหรียญแน่นอนพอถัวเฉลี่ยกันตรงนี้แล้วเราก็ปิดทุกครั้งเราก็จะได้บวกเป็นหนึ่งชุดเป็นชุดๆอย่างนี้ไป พอมาตรงนี้ฝั่งนี้เห็นไหมครับมันมีช่องว่าง แท่งแม็กกับเส้นมีช่องว่างอยู่อ่ะก็ปล่อยมาเล่นไปมันก็จะเล่นหน้า sell มาให้เรา พอมาเริ่มวิ่งออกข้างไม่ลงอีกแล้วเห็นไหมครับ จุดนี้ เราก็ต้องปิด sell ที่ออกตรงนี้ซึ่งไม่ชน ที พี อยู่แล้วมันมันมันเป็นการพักลงในระหว่างขึ้น นะครับไอ้นี่ลงมาได้ระยะจริงแต่อันนี้ไม่ได้ลงมามากมายอะไรมันย่อมาแค่นี้เองเพราะฉะนั้นไม้ sell ตรงนี้แทบไม่มีกำไรเราต้องปิดทิ้งให้หมด buy ฝั่งนี้ นะครับ ปิด sell ตรงนี้ปิดเพราะอะไรเพราะเราเห็นตรงนี้เริ่มออกข้างแล้วพอโผล่ขึ้นมาทางนี้เดี๋ยวจะเป็น buy ต่อ นะครับ จากจุดนี้มาถึงที่เรายังไม่เห็นนะครับเราไล่มาสมมติว่าปัจจุบันมาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะเป็น buy ขึ้นมาให้เรา อ่าแท่งไม่เริ่มสูงขึ้นอีกแล้วเริ่มเข้าหาเส้นแดงอีกแล้วเริ่มออกข้างอีกแล้วเราก็ควรเก็บ buy ตรงนี้ทั้งหมดก่อนถูกไหมครับไม่งั้น buy พวกนี้อาจจะลังได้นะครับ แล้วถ้ามันออก sell อ่าเราก็ดูว่าตรงนี้ออก sell ออก sell มาเสร็จไม่ทันไรเลยออกมาตรงนี้อีกแล้วเนี่ยสวิงเนี่ยพักเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยเราจะโดนสวิงนิดหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเราไวกว่าเรารีบเคลียร์ทิ้งซะก่อนที่มันจะนั่น ทำตามเนี้ยวิ่งขึ้นวิ่งลงทำตามนี้เมื่อไหร่ที่มันเห็นหยุดออกมาอย่างนี้ต้องไปเล่นหน้า sell buy แล้วควรปิดทิ้งนะครับ นี่ถ้าเราไม่ทันก็เราต้องมาดูเรื่องทิศทางเรื่องเทรนเรื่องอะไรให้ได้ถ้ามาอยู่ฝั่งบนแบบนี้เล่นหน้า buy ไว้ก่อนนะครับไม่ sell เราปิดทิ้ง กลับมานี่ฝั่งนี้หน้า buy อีกนะนะครับ เดี๋ยวจะ run เดือน อันนี้อันนี้วิ่งขึ้นไปที่ตรงนี้ Equity ติดลบดาวๆลงไปเรื่อยๆเพราะไม้ sell เราไม่ได้เลยแล้วก็ล้างพอร์ตไปจนแตกเห็นไหมครับ วิ่งขึ้นไป sell พอลงมาตรงนี้ออก sell วิ่งขึ้นมาย่อมาหน่อยออก sell ย่อลงมาหน่อยออก sell sell ทุก sell ไม่เคยโดนเลยปิดไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามไม้ สิบสี่เหรียญ คูณจำนวนระยะทางเข้าไปตรงนี้เป็นหลอตเท่ากับ สิบสี่จุดสาม หลอตนะครับอันนี้จุดห้าเจ็ดที่ติดค้างอยู่ พอลงมาปุ๊บเนี่ย อันนี้ฝั่ง buy ใช่ไหมพอ sell มันขึ้นไป sell ก็โดนลาก พอมันวิ่งลงมาเนี่ยทีนี้ buy ที่ไม่ชนข้างบนพวกนี้ buy ที่ไม่ชนที่ติดค้างอยู่ก็โดนลากจังหวะที่นี้วิ่งลงมานะครับ ทีนี้อ่าจะ run ใหม่ ถอยไปอีกหนึ่งเดือน วันที่หนึ่ง อ่าสมมุติเราวาง เดือนตุลานะครับ run อันนี้ปิดทิ้งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูอ่าดูดูนะครับ ขยับให้มันช้า จะให้มันช้านิดนึง สามสิบเอ็ดอ่า เห็นไหมครับ พอวิ่งลงมาเนี่ยมันเป็นแดงก่อนก็จากแดงแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแบบนี้เปลี่ยนปุ๊บเราต้องปิดทิ้งทันทีเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเขียวหรือมันจะแดงอันนี้พอปิดแล้วใช่ไหมครับวิ่งขึ้นไปก็ช่างมัน อ่าวิ่งลงมาถ้ามันตรงเงื่อนไข อี เอ จะออกให้เราใหม่ ถ้าถึง ที พี ชน ที พี ก็จะเก็บไม้ให้เรา ทีนี้พอวิ่งขึ้นมานี่เปลี่ยนเป็นแดงอีกสมมติถ้าเราปิดชุดนี้ไป ตรงนี้เดี๋ยว อี เอ ออกให้ใหม่เห็นไหมครับไม้พื้นที่ อี เอ จะออกให้เราใหม่เราไม่ต้องกลัวว่าปิดเอาแล้วมันลงต่อล่ะไม่ต้องกลัวถ้าลงต่อ อี เอ มันก็จะออกไม้ให้ใหม่ถูกทิศทาง แต่ถ้าเราไม่ปิดแล้วมันดันกลับวิ่งขึ้นไปไม้พวกนี้แทนที่จะบวกกลายเป็นติดลบล้างพอร์ตแตกได้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยวิ่งขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยไม้ที่ออกข้างบนตรงนี้ไม่ชน ที พี แน่นอน นะครับเดี๋ยวเขาแม้ก็จะต้องตั้งทำเป็นซีกทางขวาตรงนี้ลงมาลาดลงมา เราก็ต้องปิดก่อนปิดนะครับไม้ buy ทั้งหมดเนี่ยปิดถ้าไม่ชน ที พี นะครับอันไหนชนมันก็จะวิ่งไปชนมันเองนี่ตอนนี้เรา run ทดสอบเราจะไม่รู้เราเบรกมันไม่ได้นะครับต้องให้มัน run ไปให้จบว่าผ่านไม่ผ่าน อันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน อันนี้เราก็ skip to ไปเลย ทีนี้ อันนี้พอร์ตจริงนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆ เมื่อมันตรงเงื่อนไขนะครับ เราใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้า เห็นไหมครับ เส้นนี้ห้า ไล่มา สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ไปจนถึงสีแดงเนี่ย หนึ่งร้อย หรือจะตั้งแบบนี้ก็ได้ ห้า สิบ อ่า สิบห้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อะไรไปเลยก็ได้ แล้วแต่ตั้งให้มันมีหลายๆเส้นเข้ามาเพื่อที่จะดูการเรียงตัว เรียงแนว เรียงสีแบบนี้ เขียวอยู่ข้างล่างแสดงว่าเป็นเล่นหน้าฝั่ง sell เขียนเขียวบิดขึ้นมาอยู่ข้างบนเหนือเส้นแดงได้เป็นหน้าฝั่ง buy เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้ วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้ ทีนี้เราไม่ต้องกังวลอะไรพวกนี้เลย อี เอ มันออกมาให้เราอัตโนมัติแล้ว เพราะสั่งไปแล้วนะครับ ทุกแท่ง ห้า นาทีเนี่ย พอถึง ห้า นาทีจบไปหนึ่งแท่ง ก่อนจะเปิดจะวางเราก็ดูเวลาตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมตอนนี้ ศูนย์สาม แล้ว ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า จบแท่งนี้ขึ้นแท่งใหม่ อี เอ ก็จะไปไปเช็คข้อมูลที่เราสั่งเอาไว้ว่า แม็ก กับเส้น อี เอ็ม เอ ห้า มันใช้แค่นี้นะครับ ไอ้เส้นอื่นเอามาไว้เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อสังเกตทิศทางง่ายๆว่ามันขึ้นหรือลงนะครับ ดูการเรียงตัวของมัน สองอันนี้ตรงกันเมื่อไหร่ ตรงฝั่ง buy ก็ออก buy ตรงฝั่ง sell มันก็จะออก sell ก็คือวิ่งขึ้นคู่กันทั้งคู่ แท่งวิ่งขึ้นด้วย แท่งหดขึ้นไปด้วย สูงขึ้นอย่างเงี้ย ไอ อี เอ็ม เอ นี้ก็วิ่งขึ้น ก็จะเป็นฝั่ง buy ถ้าเส้นวิ่งลง แท่งวิ่งหดสั้นลง จากข้างบนแล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างด้วยอย่างนี้ ก็จะเป็น sell ลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ในการเทรด เราไม่ควรเทรดมันทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่นะครับ เราก็ควรวางแผนเริ่มต้นจาก balance น้อยๆควรมีในพอร์ตสักสองร้อยเหรียญ แล้วรอจังหวะในการเปิด จะเปิดก็เปิดตอนที่เราก็ดูว่า แม็ก เนี่ยอยู่ทิศทางไหน เราต้องพิจารณาเรื่องแนวโน้มเรื่องคลื่นเรื่องพวกนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ดูเรื่องแม็ก แม็กขึ้นไป พอแม็กเริ่มเป็นเส้นนอนติดกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องเป็นคลื่นปรับใช่ไหมครับ ไม่มีช่องว่างเลย แม็กตั้งค่าตามนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบสอง เก้า อ่า อี เอ มันใช้แค่แปดนะครับ เลเวล อ่า ตรงนี้ เก้า เปลี่ยนเป็น แปด ให้ตรงกับ อี เอ ก็ได้ครับ เพื่อที่เราจะเห็นช่องว่างนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า อี เอ มันใช้เท่าไหร่นะครับ แปด เก้า สิบ ได้หมดนะครับ เราเอาไว้ดูแท่งเฉยๆนะครับ แท่งสูงขึ้นหรือแท่งเตี้ยลงนะครับ สัมพันธ์กับเส้นข้างบนหนึ่งเส้น เส้น อี เอ็ม เอ ห้า เท่านั้นเอง แต่ตรงเนี้ยเวลามันอยู่ข้างล่างลงมาเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นเข่าลงมาข้างล่างตรงนี้เป็นฝั่ง sell ลงมาใช่ไหมพอมันไม่เริ่มทำแท่งยาวลงไปแล้วมันเริ่มออกข้างหรือจะหดสั้นแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเปลี่ยนสี นะครับ เราก็เก็บฝั่ง sell พอเวลามันวิ่งขึ้นไปเนี่ยเปลี่ยนสีเก็บฝั่ง buy เปลี่ยนสีเก็บฝั่ง sell อยู่แบบนี้ครับอยู่แบบนี้ แล้วเวลาที่มันเป็น sideway เนี่ย แท่ง แม็กอย่างเงี้ยนะช่วงเนี้ย ยาวใกล้ๆเท่าๆกันอยู่แบบนี้ไม่สูงไม่ต่ำดูไม่ออกเห็นไหมข้างบนก็จะพันกันแน่นอยู่แบบเนี้ยเส้นไม่คลี่ออกมาจากกันเลย แบบนี้เราไม่ควรเล่นเราควรได้พักด้วยตัวนี้นะครับวิธีการเล่นพอมันอยู่ข้างล่างเป็นฝั่ง sell เราก็เปิดเลยพอเราเริ่มเห็นเป็นฝั่ง sell แล้วเราเปิดนะครับ เปิด อี เอ ก็จะเริ่มคำนวณแล้วก็จะยิงไม้ออกไปให้เราตามฝั่งของมันนะครับ เราก็ปล่อยให้มันยิงไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่ละแท่งไปพอแท่งขึ้นอย่างนี้ไม่ตรงกันจะเปลี่ยนสี เราก็เก็บซะ ก่อนที่มันจะติดลบแต่ถ้าเรารู้ทิศทางดูเทรนเป็นพวกนี้ ดู time frame ใหญ่กว่าอะไรพวกนี้ได้เราก็อาจจะยังไม่ต้องรีบปิดตรงนี้ นะครับปล่อยมันไป แต่ถ้าเราดูไม่เป็น เก็บเมื่อเปลี่ยนสีง่ายสุดแล้วนะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้พอเป็นแดงถ้าเราเปิดอยู่ตรงนี้ อี เอ จะออกคำสั่ง sell ให้เราทันที นะครับ แล้วก็จะวิ่งตั้ง ที พี ไว้ หนึ่งพัน ถ้าถูกทาง มันก็จะวิ่งลงมาข้างล่างมาอยู่ใต้ชุดแดงพวกนี้เส้นแดงพวกนี้เขียวก็ลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้วิ่งมุดลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้ ตอนนี้มันพันขึ้นไปแล้วก็ บีบเส้นมันไม่ขี้กระจายออกนะครับส่วนหนึ่งมันพันกันเป็นก้อนเอาไว้อยู่มันก็ยังไม่เป็นเทรนเท่าไหร่เนี่ยมันก็เป็นซิกแซกขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในแนวนี้เท่านี้ กรอบนี้กรอบนี้นะครับ มันวิ่งอยู่ในกรอบราคาตรงนี้ งั้นตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย มันมีระยะอยู่แค่ ประมาณ สองพัน กว่าถ้าเราได้จากข้างบนลงมาตรงนี้ก็ถึงถึง ที พี แน่นอนระยะนี้เพราะมันระยะมันมันอยู่ เกือบ สองพัน ตรงนี้เห็นไหมครับเราลบกัน มันก็ยังอยู่ในระยะทำ ที พี ทำกำไรได้ ส่วนไอ้พวกนี้ก็แล้วแต่จะใช้นะครับไม่ใช้ก็ได้ที่ผมเอามาประกอบเฉยๆ ไม่อธิบายนะครับจะได้ไม่ต้องไปใช้มัน ไม่ต้องรู้มากในเรื่องของการเทรด ดู แม็ก ให้เก่งๆดู ซี ซี ไอ ก็ได้ช่วยนะครับ ซี ซี ไอ เป็นตัวบอกจังหวะอีกตัวหนึ่ง เวลามันลง ซี ซี ไอ จะวิ่งลงพอมันจะกลับขึ้นตรงนี้มันบอกจุดกลับตัว ถ้า ซี ซี ไอ วิ่งลงมาไอ้นี่ก็ไม่ยอมลงเห็นไหมครับมันลอยอยู่ข้างบนไม่ได้ระยะแสดงว่ามันยังไม่ลง ไอ้นี่จะวิ่งลงมาเพื่อที่จะ วิ่งกลับขึ้นไปตอนวิ่งกลับขึ้นไปอ่ะมันได้ระยะ ก็แสดงว่าเป็นทิศทางในการขึ้น ถ้าวิ่งลงแล้วได้ระยะลงมาก็เป็นทิศทางลงนะครับ ถ้าขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นไปก็แสดงว่าไม่ใช่ถ้าลงมามันไม่ลงมาเห็นไหมแสดงว่าอันนี้มันวิ่งลงมาเพื่อทำหน้าที่ของมันเท่านั้น เมื่อลงมาอยู่ข้างล่างส่วนตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องกลับตัวขึ้น นะครับถ้าแท่งนี้เป็นสีเขียวอยู่ด้วยมันก็จะสัมพันธ์กันกับที่อันนี้วิ่งขึ้นเท่านั้นเอง แต่พระเอกมันอยู่แค่เส้นนี้กับแท่งแม็กตรงนี้ไปนั่งทดลองดูนะครับดูให้เก่ง หาความแตกต่าง ให้ได้หรือเหมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ทำวิจัยแท่งกับเส้นตรงนี้ให้ได้ ด้วยการทดสอบการเทสของมันนะครับ ตรงนี้น่าจะจบแล้ว อ่าโอเคลองดูผลเดือนนี้นะครับ เห็นไหมครับพอเปลี่ยนเดือนเข้ามาระวางต้นเดือนไปถูกจังหวะได้ไป เก้าพัน กว่าเหรียญ ฝั่ง sell ได้ไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ไม้ที่เก็บ ที พี ไปแล้ว ฝั่ง buy เก็บไป แปดร้อยหก ไม้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ยังไม่เก็บติดลบอยู่ สี่พันหกร้อย งั้นเราไม่ควรปล่อยให้มันติดลบแบบนี้เห็นไหมครับถ้าเราไม่มี สี่พันหกร้อย นี่เราจะได้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญต่อเดือน ในเดือนนี้จังหวะถูกทางดีก็เลยได้เยอะเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ ก็มาดูตรงนี้ ช่วงนี้มันจะวิ่งวิ่ง sell ลงมา เปลี่ยนสีเห็นไหมครับตอนนี้มันเปลี่ยนสีอยู่เห็นไหมครับพอมันพอมันแดงลงมามันจะกลับขึ้นเพราะว่าเส้นเส้นนี้เส้น A อี เอ็ม เอ ตัวนี้จะกำลังจะขึ้นโดยที่แท่งแม็กยังไม่ยอมหดกลับขึ้นไป แต่ตรงเนี้ยเส้นแท่งเนี่ยมันเส้นมันเห็นไหมมันพันกันกอดกันไม่มีแนวโน้มไม่ไม่วิ่งขึ้นไม่วิ่งลงเนี่ยมันพันไปพันมาซึ่งมันไม่ควรเล่นเราก็ควรจะเบรกตรงนี้ ตรรกะในการเล่นก็คือ เราจะเล่นเขาซีก ซีกซ้ายด้านนี้เวลาวิ่งลงใช่ไหมซีกนี้เล่น sell ออกไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า สิบพอแล้วครับ ออกสักสิบไม้นี่ก็พอแล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สิบไม้ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เรามี balance แค่สองร้อยเหรียญนะครับ เริ่มต้นน้อยๆเราก็ทิ้งสิบไม้แล้วก็ปล่อยมันพอออกครบสิบไม้แถวนี้เราก็เบรกไว้ก่อนเลย ปล่อยให้มันวิ่งไปชน ที พี ที่ หนึ่งพัน จุดถ้าชนหมดแถวนี้เราก็ไม่ต้องมาเคลียร์อะไรนะครับพอมันจะพักกลับเริ่มจะหดสั้นขึ้นตรงนี้แล้วตรงนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงราคาแท่งแท่งเส้นเส้นเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ก็เปลี่ยนสี เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนสีเส้นให้ อ่าไม่ได้ อ่าเปลี่ยน ดูนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้า เริ่ม ราคาเริ่มข้ามเส้นขึ้นไปได้ เส้นเริ่มยกตัวขึ้นโดยที่แท่งแม็กจะตามทีหลังใช่ไหมครับมันก็จะเปลี่ยนสีไงเตือนเราเห็นไหมครับ ถ้ามันสุดที่ตรงนี้แล้วมันจะวิ่งขึ้นทีนี้มันก็จะเป็นฝั่งขึ้นไป อี เอ ก็จะออกฝั่งบายเราก็ให้มันออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตามสมควรควรอยู่สักสิบแท่งแล้วก็เบรก นะครับ เบรกเสร็จแล้วก็รอถ้ามันไม่ไปชน ที พี เห็นไหมครับตรงนี้วิ่งชนวิ่งตรงนี้ไม่ทำหดสั้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว เริ่มออกข้างอย่างนี้แล้ว ดูให้ออกนะครับหรือ EA เริ่มหักตรงนี้ข้างบนนี้จะเปลี่ยนสีเหลืองตรงนี้นะครับจากนี้ไปเป็นสีเหลืองสมมุติว่าตรงนี้เหตุการณ์ยังไม่เกิดเราก็ต้องเก็บ buy ฝั่งนี้ทั้งหมดเพื่อไม่ให้มันล้างเราก็ได้นี่ไปอีกหนึ่งชุดแล้วนะได้นี่หนึ่งชุดนี่หนึ่งชุดนะวันหนึ่งได้สักหนึ่งชุดสองชุดตรงนี้ เชื่อได้ว่าได้ร้อยกว่าเหรียญแน่นอนสองชุดตรงนี้ถ้าชน ที พี ทั้งหมดสิบไม้สิบไม้สองร้อยเหรียญนะครับทำให้ได้แบบนี้ในวันหนึ่งเป้าตั้งเป้าหมายแค่นี้นะครับ มีพอร์ตสองร้อยวันนี้ทำได้สองร้อยเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวเลยนะครับ แล้วคุณก็เล่นแบบเดิมแบบนี้ทุกๆวันนะครับ จนติดเป็นนิสัย พอทำเป็นนิสัยพอถึงแบบนี้เราไม่เล่นห้ามโลภครับ เราเล่นแค่เห็นข่าวแบบนี้หรือแบบนี้แบบนี้เราไม่เอาเลยเราไม่เล่นเลยนะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้เสมอทุกครั้งในการเทรดเห็นไหมครับลูกใหญ่ๆก็กำไรงามสิบปื๊ดตรงนี้ปื๊ดตรงนี้รู้จักรอให้เป็นเราเราไม่ได้เล่นตลอดเวลานะครับช่วงอย่างเงี้ยมันปรับถ้าเรารู้เรื่องคลื่น เป็นเทรนลงมาเดี๋ยวมันต้องปรับ ขึ้นไปเดี๋ยวมันต้องปรับลงลงมาเดี๋ยวต้องปรับขึ้นอยู่แบบเนี้ยถ้าเราไล่ตังไหนถูกเราก็จะวางเราก็เล่นหนึ่งขาฝั่งนี้ อีกทางนี้อีกหนึ่งชุดเห็นไหมครับสองชุดเนี้ยควรได้สองร้อยเหรียญ ฝั่งละสิบฝั่งละสิบนะครับแต่ถ้าฝั่งนี้มันเป็นเทรนลงมาได้ฝั่งนี้เป็นขึ้นปรับขึ้นแล้วระหว่างลง โอกาสได้มันน้อยฝั่งบายตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรเราก็รอครับขึ้นไปขึ้นไปฝั่ง จากตรงนี้วิ่งลงมาเป็นฝั่งเซลล์อีกแล้ว ในในชุดที่สองตรงนี้ เราทำสองชุดต่อวันแค่นี้พอแล้วนะครับนอกนั้นก็ใช้เวลาไปใช้ชีวิตไปทำอะไรอย่างอื่นเก็บตังค์เข้ากระเป๋าสองร้อยเหรียญทำแค่นี้ต่อวันทุกวัน ก็เหลือเฟือแล้วนะครับพอผ่านไปด่านแรกในเดือนแรกทำแบบนี้ได้เดือนที่สองจะพัฒนาไปเรื่อยๆเองนะครับส่วนตรงวิธีนั้นเดี๋ยวจะค่อยๆสอนต่อนะครับตรงนี้เราก็มาดูผลงานนี่วิ่งขึ้นไปตรงนี้มันเป็นดอดาวเห็นไหมครับไม้ที่มันอยู่ตรงปลายตรงนี้ มาออกตรงปลายตรงนี้แล้วมันกลับขึ้นไปยังไงมันก็ไม่ชนนะครับ แล้วติดลบเปล่าๆเราจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้น นะครับเราจะไม่ให้มันมีลบแบบนี้เลย อย่างน้อย ไม่มีลบตรงนี้เลยตรงนี้มันจะกลายเป็น หมื่นสามพัน นะครับรายได้เราเป็นอย่างนี้นะครับ นั่นแหละแต่เราไม่ต้องหวัง หมื่นสามพัน แล้วครับเดือนหนึ่งเราไม่ต้องเอา เก้าพัน นะเอา สี่ ซะ ห้าพัน สองพัน สามพัน ก็พอแล้วในในระยะแรกๆอย่างนี้เราก็เปิดปิดควบคุมตรงนี้เอาไว้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ลองไปฝึกดูก่อน เราเอาไปทดสอบในพอร์ต demo ก่อนนะครับแล้วก็ดูการเล่นนะครับ ดูการทำงานของมันตรงนี้ให้เราคุ้นชินกับการเปลี่ยนสี เปลี่ยนแล้วเราตัดสินใจทำอะไร เปลี่ยนแล้วตัดสินใจทำอะไร ฝึกให้เป็นนิสัย ยี่สิบ วันครับ แต่ถึงจะเป็นนิสัย พอเราทำแบบนี้ได้ เราก็เริ่มลงทุนจริงได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ดูผลสิว่าเราได้เท่าไหร่ในที่เราทดสอบนะครับ demo อ่ะ ถ้าพอผ่าน ถ้าเราสอบผ่านนี้เราก็ลงสนามจริงได้ และสอบไม่ผ่าน ให้มีมากกว่า สองร้อย เหรียญก็ไม่มีทางชนะมันครับ เชื่อผม ลองดูนะครับ ไปฝึกฝนก่อน โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลย ทำแบบนี้อย่างที่บอก ดูคลิปนี้ซะ แล้วเดี๋ยวทำคลิปส่งมาให้อีกนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ